ครอบครัวหนึ่งพาลูกสาววัยเจ็ดขวบชื่อมีนไปเที่ยวญี่ปุ่น พวกเขาเลือกพักที่เรียวกังเก่าในเมืองชนบทเงียบๆแห่งหนึ่ง คืนแรกมีนบอกแม่ว่า แม่ หนูไม่อยากนอนใกล้หน้าต่าง เด็กผู้หญิงคนนั้นจ้องหนูอยู่ เพื่อนๆบอกแม่ให้เชื่อมีนด้วยการกดไลค์กดติดตาม สาม สอง หนึ่ง แต่คืนต่อมา มีนเริ่มพูดภาษาญี่ปุ่นทั้งที่ไม่เคยเรียน เธอพูดว่าโคโนโกะโมราอุเนะขอเด็กคนนี้นะ คืนที่ สาม เสียงฝีเท้าเดินวนรอบห้อง หน้าต่างเปิดเองทั้งที่ล็อกจากด้านใน และมีนหายไปจากเตียง กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ มีนเดินออกไปที่สวนหลังเรียวกัง ที่นั่นเคยมีเด็กหญิงญี่ปุ่นจมน้ำตายเมื่อ แปดสิบ ปีก่อน แม้จะค้นหาทั่วทั้งหมู่บ้านก็ไม่มีใครเจอมีนอีกเลย กระทั่งเช้าวันสุดท้าย แม่ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากมุมห้องโคโนโกะวาตาชิโนโมโนโยเด็กคนนี้เป็นของฉันแล้ว ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่น กล้านอนที่นี่ไหม